จังหวัดลพบุรีถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นแหล่งรวมผู้คนหลายชาติพันธุ์ ชาวมอญบางขันหมากเป็นอีกหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่เดินทางอพยพมาตั้งถิ่นฐานในบ้านเรือนสองฟากฝั่งของแม่น้ำลพบุรีเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้ว โดยชาวมอญได้รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ตั้งชุมชนห่างจากตลาดเมืองลพบุรีไปทางทิศตะวันตกประมาณ3 กิโลเมตร ปัจจุบันชาวมอญส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 2 3 6 7 9 และหมู่ 12 ของตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ชาวมอญบางขันหมากได้ให้ความสำคัญและตระหนักถึงประเพณีวัฒนธรรม พิธีกรรม รวมทั้งตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของตน จึงก่อเกิดความภาคภูมิใจและขวัญกำลังใจของสังคม ได้อนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้เผยแพร่วัฒนธรรมของท้องถิ่นให้กับประชาชนทั่วไปได้ศึกษา และที่สำคัญยังสะท้อนภาพความเป็นตัวตนของมอญบางขันหมาก จนจัดตั้งเป็นชุมชนคุณธรรม วัดอัมพวันที่เข้มแข็ง โดยยึดหลักพลังบวร บ้าน วัด และโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้ง และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน โดยใช้ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีเข้ามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับพี่น้องชาวมอญบางขันหมาก อาทิเช่น ประเพณีผ้าป่าทางเรือ ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง รวมทั้งการละเล่นต่างๆ อาทิเช่น การละเล่นผีลิงลม การละเล่นผีนางสุ่ม เป็นต้น จะเห็นได้ว่า แนวคิดการรื้อฟื้นทางวัฒนธรรม เป็นความพยายามที่การนำวัฒนธรรมที่เคยมีอยู่ ดำรงอยู่ ที่กำลังจะเลือนหายไปตามกาลเวลา พระปัญญาวุฒิ วุฒิโก พร้อมกับพี่น้องชาวมอญบางขันหมาก ได้นำสิ่งเหล่านี้ได้กลับมาเพื่อพัฒนาและปรับปรุงขั้นตอนกระบวนการทางประเพณีวัฒนธรรมให้เหมาะกับยุคสมัย แต่ยังคงรักษาแนวคิดดั้งเดิม หรือพยายามรักษาแนวคิดดั้งเดิมให้ดำรงอยู่ ในการนี้ สภาวัฒนธรรม ชุมชนมอญบางขันหมาก จึงให้ความสำคัญและเล็งเห็นถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชุมชนมอญบางขันหมาก จึงได้จัดสร้างวิดีทัศน์ฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่สนใจในการศึกษาประวัติศาสตร์ ของมอญบางขันหมากให้คงอยู่และสืบทอดศิลปวัฒนธรรม ของมอญ ชุมชนบ้านบางขันหมากตลอดไป